เล่นช่อง
ไม่ใช่ค่ะพี่
ยัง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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ซันนี่ค่ะมีคนรีข้อความอะค่ะที่เราบอกว่าเราไม่จีบผู้หญิงก่อนอะไรเงี้ยเยอะมากเลย
ครับ อือฮึ
อยากให้บอกถึงความรู้สึกที่ให้สัมภาษณ์ตอนนั้นไป
ครับ ว่าว่าอะไรนะ
แบบที่เราแบบอะไรถึงไม่แบบไม่ยอมเข้าไปจีบผู้หญิง
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วผม เอ่อผมไม่อยาก ไม่อยากให้คิดว่าการไปจีบกันคือไปทำดีเพื่อให้อีกคนเปลี่ยนความคิดมาชอบเราอ่ะผมรู้สึกได้ว่าถ้าเจอกันอ่ะคนเรามันไม่จำเป็นต้องจีบกันมันมันรู้สึกต่อกันได้แล้วก็ให้สถานการณ์มันพาไปแล้วทำให้รู้สึกว่าเนี่ยมันมันคือความรู้สึกของเราทั้งคู่นะ
อ่า
มันไม่ใช่มีใครคนหนึ่งพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้เปลี่ยนความคิดอีกคน
อ่า
ผมไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ครับ
ตกใจ ตกใจไหมคะคนรีกันไปเยอะเลยในทวิต
ไม่รู้เหมือนกันครับ
จริงๆเหมือนเราให้สัมภาษณ์ไว้นานแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับผมก็ได้เป็นมุมมองอย่างนี้ครับเป็นเหมือนจะเข้าใจนู่นเข้าใจนี่อะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ตอนนี้ก็ยังยืนยันมุมมองนี้เหมือนเดิม
ใช่ก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ครับซึ่งมันเหมือนกันป่ะเหมือนกันใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยว
มันไม่ได้เกิดจากความติดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
อะไรนะครับผม
ไม่ได้เกิดจากความติดเรื่องสาว
อ่าไม่ไม่ไม่หรอกครับผมไม่หรอกครับผมรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามอยู่แล้วคือถ้าเราเจอคนคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า เราอยากพูดคุยกับเขาผมก็จะเข้าไปพูดคุยกับเขาไง
ๆอ่า
เออเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวตอนนี้ได้เจอหรือยังคะ
อะไรนะครับผม
เจอ
ถ้าเจอผมก็ไปบอกเขาคนเดียวผมไม่บอกคนอื่นหรอกครับผม
แล้วแล้วแล้วบอกบอกบอก
เขาก็ต้องรู้ครับแต่ผมไม่บอกคนอื่นหรอกครับผม
มีคนแซวด้วย
บอกบอกแล้วบอกใครมั่งยังคะยังไม่ได้บอกไหม
อะไรนะครับผม ผมคิดในใจผมไม่บอกใคร
อ่า จริงๆก็มีคนแซวเหมือนกันว่าเหมือนเราแบบมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มั่นใจว่าอะไร
แบบว่าต้องแบบเจอสาวที่ชอบก่อนถึงจะเข้าหาอย่างเดียว
ไม่มันคือความรู้สึกงั้นเราไม่ใช่แบบว่าเดินมาเว้ยวันนี้เว้ยหาแฟนสักหน่อย ใครดีว่าไอ้คนนั้นแล้วกันไปล็อกมันมา เขาเป็นแฟนเรามันไม่ใช่ไงมันต้องเจอคนหนึ่งที่เราเอ้ยรู้สึกแปลกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอออยากพูดคุยกับเขาไปเรื่อยๆอยากแบบว่า คุยกับเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
อืมแล้วแล้วคนแบบไหนคะที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเข้าไปคุยต้องแบบเป็น
มันต้องเจอแล้วรู้สึกครับผม
ต้องให้ความรู้สึก
บอกบอกได้ไหมคะต้องแบบเอาเอาภายนอกหรืออะไรยัง
ณตอนนั้นหรือ
เห็นไหมมันเหมือนเหมือนกับว่าเราเจอสิ่งที่เราชอบเหมือนกับว่าอ่านบทแล้วชอบมันก็เหมือนกันไงมันอธิบายไม่ถูกครับมันจะรู้สึกขึ้นมาเอง
ไงคะ
อะไรนะครับ เราไม่ได้แบ่งคนเราไม่ได้แบ่งคนเป็นเป็นเป็นไทป์อะครับเราเขาก็ต้องมีคนคนเดียวที่เป็นคนคนนั้น
เป็นรูปลักษณ์อะไร อ๋อแต่ตอนนี้ยังไม่มีเนาะ
ไม่ถ่ายรูปคุณไม่คู่อะไรนะอะไรที่บอก
อ่า
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ถ่ายรูปคู่อะคะ
อ่าไม่รู้เหมือนกันนะ
กับสาว
ถ้า ลินบอกอะไรนะ
ๆอะไรนะ
เปิดกูกูกู
เออคุณไม่ถ่ายรูปคู่กันครับผม ครับผม
แต่พี่ซันเรื่องนี้แบบเป็น Mister Hurt แต่ชีวิตจริง hurt ไหมคะไม่
ใช่ครับผม
hurt เนาะ
อ่าไม่ครับผมเพราะผมรู้สึกว่าเราเข้าใจปัญหาทุกอย่างครับผมเวลาเจออะไรที่รู้สึกว่าเราผิดหวังหรือว่าเสียใจเนี่ยผมผมไปด้วยกันได้กับมันอ่ะผมไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าโอ้ยหยุดเพื่อ hurt หรือว่าอาบน้ำทั้งชุดเนี้ย ผมคงไม่จำเป็นนะครับผม
ไม่เหงาเนอะไม่มีสาว
ถ้าถ้าจะเหงาต้องรู้สึกว่าเจอใครคนหนึ่งแล้วรู้สึกชอบเขาแล้วอยู่ดีเขาไม่อยู่อ่าอย่างนี้ถึงจะเหงาเพราะเราคิดถึงเขา
อ่า อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าโอ้ยเหงาจังเลยทำไมชีวิตมันช่าง lonely อย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่มีอ่ะเป็นอย่างนั้นกันเหรอผมไม่รู้สึกอย่างนั้นอ่ะครับ
รู้ไหมมีคนแซวบอกว่าแบบพี่ซานเป็นเกย์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อะไรนะครับผมผมเคยเป็นป สี่ผมเคยบอกแล้ว
หายแล้ว
แต่ว่าผมกินข้าวเหนียวแล้วมันหายก็เลยแบบ ช่วยไม่ได้ครับผม
กินข้าวเหนียวที่ไหนจะได้ไปซื้อ
กระติบหนึ่งที่ไหนก็ได้ ข้าวเหนียวมีสารนี้นะครับผมลองดูครับผม
พี่แจ็คไหน
ครับผม
ค่ะพี่ซัน hurt ล่าสุดตอนไหนคะ
อะไรนะครับผม
เออล่าสุดตอนไหนคะ
ไม่เคย hurt ไม่เคย hurt นะผมเข้าใจและยอมรับในทุกปัญหาได้หมดครับ
โอ้
ๆเออ
อ่ะเมื่อไหร่มีแฟนนะถามตรงๆเลยค่ะ
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับยังไม่เจอต้องเจอตัวก่อนครับผม
มีเฉียด
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตัว
ยังค่ะไม่กลัวไม่กลัวแก่เกินไปเนาะไม่กลัวแก่เกินไปเนาะ
อะไรนะครับผม ไม่แก่แล้วครับผมผม forever young อยู่แล้ว ครับผม
แต่แต่พี่ซันจะเป็นแบบไอดอลของแบบสาวๆจะชอบพี่ซันเยอะอย่างพี่นกสินใจล่าสุดก็เจอก็กรี๊ดอ๋อ
จริงเหรอครับผมผมว่าเพิ่งเจอว่าเพิ่งเจอพี่น้องสินใจครับ
ใช่ใช่ รู้สึกไงคะที่เราเป็นแบบขวัญใจสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับผมครับเพราะพี่พี่นกน่ารักอะครับผมก็เลยเออถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็ขอถ่ายรูปด้วยผมไม่เคยเขินใครอยู่แล้วครับผม
ไม่เขิน
ครับผม ครับผม
อ่ะค่ะงานงานละครเมื่อไหร่จะใจอ่อนเล่นละครสักทีคะเล่นอีก่เล่นอีก
อา ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับคือเรารู้สึกว่าเราไม่เคยทำอ่ะรู้สึกว่ามีคนเก่งๆเยอะเลยแล้วก็เอ่อให้เขาทำมากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะคงทำได้ดีกว่าเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็มีติดต่อมาเรื่อยๆครับบางทีปฏิเสธไปก็ขอโทษด้วยนะครับก็เดี๋ยวติดต่อมาได้เรื่อยๆครับ
ถ่อมถ่อมตัวหรือเปล่าว่าเราไม่เก่งถ่อม
อะไรนะครับผม ไม่ทำตัวปกติผมพยองเดชอยู่แล้วนะฮะ
อะไรคะที่พยอง
เออทำไมทำอะไรที่ทำไมไปยอม
อะไรนะครับผมไม่ไม่ล้อเล่นล้อเล่นหมายถึงว่าก็ที่เราก็อยากเวลาคนสร้างงานนะครับถ้าเหมือนผู้กำกับอ่ะผมต้องอยากได้นักแสดงที่เหมาะสมกับสิ่งสิ่งนั้นที่สุดแล้วเขาทำให้ดีที่สุดเพราะผมรู้สึกว่ามีคนทำให้ดีกว่าผมตั้งเยอะก็ให้น่าเป็นคนคนนั้นมากกว่าผม
ตอนนี้คนติดต่อละครมาเยอะไหมคะ
ก็มีเรื่อยๆแหละครับผม
อืมไม่ได้ขี้เกียจเล่นเนาะ
ทำไมอยู่ด้านนี้ผมหันลำบากมากเลย
ไม่ไม่ได้ขี้เกียจเล่นหรืออะไร
ผมไม่ใช่คนที่เกียจครับผมตั้งใจทำงานนะครับผม
ไม่ใจอ่อนสักทีใช่ไหมคะไม่ใจอ่อนสัก
อะไรนะครับผม อ่าไม่รู้เหมือนกันครับต้องต้องให้รู้สึกเหมือนเหมือนที่เราเจอใครสักคนแล้วเรารู้สึกครับ
เออ
เหมือนกันครับผมมันคือความรู้สึกเดียวกันครับ
เปรียบงานละครเหมือนกับสาวเงี้ยเหรอ
อะไรนะครับผม เอาไหนก่อนเมื่อกี้คนไหนก่อน
เรารับงานทุกวันนี้ตามความรู้สึก
ใช่ครับทุกอย่างในชีวิตผมใช้ความรู้สึกตัดสินใจหมดเลยครับหมายความว่า คือถ้าเราเชื่อตัวเองมันเหมือนกับว่าถ้าเราเราไปตัดผมตัวเองแหว่งอย่างเงี้ยมันไม่รู้สึกรู้สึกเจ็บใจถ้ามีคนมาตัดให้เราแหว่ง เออเรารู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าไม่น่าไปเชื่อไอ้นั่น
อ๋อแต่ว่า
แล้วมันนี่อะค่ะ
เลย อะไรนะครับผม
มันนี่เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วเอาอะไร
โอ้ใช้ได้อยู่ครับผมแต่บอกแม่อย่าบอกแม่ผมนะผมมีตังค์นะ
ไม่ไม่ไม่
แอบแอบแอบ
ไม่รับงานเยอะก็
เดี๋ยวเขาหาว่าผมเอาตังค์ไปใช้ฟุ่มเฟือย
ไม่รับงานเยอะก็มีเงินกินเนาะไม่รับงานเยอะก็มีเงินกินเนาะ
อะไรนะครับผม ผมก็รับงานก็รับงานตลอดครับผม
เออ
คนเราต้องอยู่อย่างพอเพียงถูกต้องแล้วนะครับ
เออ
ครับผม
แต่แต่พี่ซันดูอารมณ์ดีเหมือนเหมือนมีความรักนะคะ
อะไรนะครับผมไม่เกี่ยวกับอารมณ์ดีก็คืออารมณ์ดี ต่อให้ชีวิตเจอเรื่องทุกข์แค่ไหนสิ่งที่เราช่วยเราได้คือทำให้เราเป็นคน
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์ดีขึ้นและทำงานมองทัศนคติในแง่บวกๆก็ช่วยชีวิตเราดีขึ้นได้ เรามองว่าปัญหาที่ผ่านมาทำให้เราชีวิตดีขึ้นจะดีกว่าครับ
เออ อืม
อะไรนะครับผมอ่าจริงๆผมรักสิ่งที่รักมากที่สุดคือการแสดงครับผมสิ่งอื่นเราเราทำไม่เป็นเหมือนกันแต่ถ้ามีโอกาสเข้ามาผมก็เอออยากจะลองทำดูแล้วก็เคยทำแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งครับ ครับการแสดงคือที่สุดจริงๆเพราะอาชีพผมมีอาชีพเดียวครับ
แล้วแมวล่ะคะ
อะไรนะครับผม
แมวแมว
จะเป็นของข้างบ้านครับเขาไม่ให้ผมมาสักทีครับผม จนตอนนี้เขา ตัวแมวก็ยังหนีผมอยู่ทุกวันนะครับผมเจอทุกวันก็ยังยังวิ่งหนีอยู่
ก็ยังไม่ใจอ่อนใช่ไหมคะ
มีแมวเป็นแฟน
คือเขาเขาเขาจะไว้ใจแค่เจ้าของเขาครับมาโนดเนี่ยครับผมเจอใครวิ่งเพ่นปาล่าหมดเลยครับ
แต่คนก็แชร์เยอะรูปซันนี่อุ้มแมวชานนท์นะคะ
ครับผม
เหมือนเป็นแบบ
ดูแบบที่เราอบอุ่น
ชานนท์คือใครครับผม
แมวชื่ออะไรอะคะ
ผมมาโนดครับ ผมเพิ่งบอกอยู่เมื่อกี้ด้วย แต่ถ้าถ้าเจอผมเจอแมวผมจะตั้งชื่อชานนท์ ครับ
ก็คนแบบก็เป็นขวัญ
ดูเป็นผู้ชายอบอุ่น
เพราะอะไรถึงเป็นชานนท์ไม่เข้าใจ
มันชื่อใกล้มาโนดอ่ะ
ไม่ใกล้สักนิดเลย
ชื่อเก่าๆอ่ะดิ
ครับ
อ่ะสรุปก็คือเป็นขวัญใจคนรักแมวไปอีกอะไรอ่ะ
ครับผมเพราะมันเป็นจริงๆสัตว์ทุกตัวเป็นเป็นเป็นสิ่งที่น่ารักอยู่แล้วแต่ว่าเราเล่นกับมันเป็นบางบางสิ่งบางอย่าง